คุณผู้ชมครับตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาเผยแพร่บริการแบบใหม่ที่น่าสนใจมากๆอยากให้ไปลองเล่นดูนะครับเพราะว่าตรงนี้จะช่วยทำให้เรานั้นสามารถเปรียบเทียบได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินการนำเสนอทางการเงินของสถาบันการเงินต่างๆว่าแต่ละเจ้าเขาคิดค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ต่างกันไหมก่อนที่เราจะตัดสินใจไปใช้บริการกับเขาเพื่อที่จะได้ข้อตกลงที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราอันนี้น่าสนใจมากๆครับ ทางด้านของท่านธัญนิตนิยมการครับท่านผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงิน2ธนาคารแห่งประเทศไทยนะท่านก็มาเปิดเผยว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นรูปธรรมในการประกอบธุรกิจและมุ่งเน้นให้ประชาชนได้รับการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสและก็มากเพียงพอต่อการตัดสินใจ ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงได้มีการพัฒนาเว็บไซต์นะฮะเพื่อเป็นการให้แหล่งข้อมูลในการเปรียบเทียบประกอบการตัดสินใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินของผู้ให้บริการต่างๆโดยธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้เริ่มเผยแพร่การเปรียบเทียบข้อมูลผลิตภัณฑ์ครั้งแรกตั้งแต่ปี 2561 จำนวนทั้งหมด 5 ผลิตภัณฑ์ได้แก่เงินฝากบัตรเดบิตบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับและสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยผ่านทางเว็บไซต์ของศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหรือว่าสคง 1213 ซึ่งปรากฏว่าได้รับความสนใจในการใช้งานจากประชาชนเยอะมากๆเลยนะครับ ล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยได้เผยแพร่ข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่สนใจของประชาชนซึ่งก็มีการใช้บริการกันอย่างแพร่หลายเพิ่มเติมอีก 5 ผลิตภัณฑ์นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ตามที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นหลักประกันสินเชื่อส่วนบุคคลทั้งที่มีและไม่มีหลักประกันสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์สินเชื่อธุรกิจ SME สินเชื่อธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กก็ผลิตภัณฑ์เงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money นะครับโดยสามารถเข้าไปใช้งานได้ที่เว็บไซต์ www.1213.or.th ตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมานะตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับอันนี้ไปลองเล่นดูสะดวกสบายมากๆนะครับ นอกจากนี้ครับธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการพัฒนาเว็บไซต์เพื่อเป็นการใช้ในการเปรียบเทียบข้อมูลค่าธรรมเนียมของผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินในรูปแบบต่างๆซึ่งขณะนี้ก็สามารถเปรียบเทียบค่าธรรมเนียมของผลิตภัณฑ์และบริการได้ 21 ผลิตภัณฑ์เช่นค่าธรรมเนียมเงินฝาก บัตรเดบิตบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นหลักประกันสินเชื่อส่วนบุคคลทั้งที่มีและไม่มีหลักประกันสินเชื่อธุรกิจ SME และธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางผลิตภัณฑ์เงินอิเล็กทรอนิกส์การเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์บริการ digital banking เป็นต้นโดยสามารถเข้าไปใช้งานได้ที่เว็บไซต์ www.1213.or.th ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ 29 กรกฎาคมเป็นต้นไปเช่นเดียวกันครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยยังให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมให้ประชาชนสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้ด้วยราคาที่เหมาะสมโดยเน้นหลักๆเนี่ยก็ไปที่การกำกับดูแลเพื่อที่จะให้ผู้ที่ให้บริการทางการเงินกำหนดค่าบริการหรือค่าธรรมเนียมต่างๆให้มีความเป็นธรรมสอดคล้องกับต้นทุนที่เกิดขึ้นด้วยนะครับซึ่งแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยก็อยู่ในระหว่างการพิจารณากำหนดหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ โดยถ้าว่าประชาชนท่านไหนเนี่ยได้รับบริการที่ไม่เป็นธรรมก็สามารถแจ้งปัญหาเข้ามาที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยโทรไปที่เบอร์นี้ครับ1213สะดวกสบายมากๆหรือไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ เพราะว่าเรามีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบมาฝากทุกท่านกันครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่อยากพลาดรายการแบบสดๆ ง่ายมากครับ เข้าไปที่ Facebook ที่มีชื่อว่า TNN Live หรือว่าช่องทางอื่นๆ ช่องทางไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะครับ ง่ายมากครับ ไปกดลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ครับ